ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นด้วยข่าวที่นุ่มนวลนะครับแต่ว่าหนักแน่นเหลือเกินการประท้วงที่พังงาครับ เพราะถนนสายหลักของหมู่บ้านเป็นแบบนี้มานานหลายปีครับ มาถึงวันนี้ชาวบ้านท่าดินแดง หมู่ที่หกและหมู่ที่สี่ บ้านหินลาดอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา นำโดยคุณป้าลีมาพลีตา จึงออกมาประท้วงผสมการประชดประชัน โดยการปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วย จับปลา และอาบน้ำบนถนนครับ เนี่ยครับคุณป้าลีมาแสดงเต็มที่เลยครับ แล้วก็ระบายความทุกข์ผ่านผู้สื่อข่าวของเรา
เนี่ย
โอ้ยแบบแดงยอดเยี่ยมเลยไม่มีหลุมบ่อมีแต่ปลักน้ำร้อนแรกก็ได้วิทย์แรกก็ได้โอ้ลำบากมาหลายปีแล้วล่ะไม่มีหน่วยงานไหนมาเลยนี่หลุมบ่อเยอะแยะเลยอ้าวปลูกปลา
อ๋อมะพร้าวขึ้นด้วย
ด้วย
ถนนแบบนี้ถ้าคนท้องอ่ะเกิดเลยเหรอ
เกิดเลยไม่ทันถึงโรงพยาบาล ตายอย่างเขียด
ทางด้านคุณอิสมาแอลกูเล
ฝากหน่วยงานที่ดูแล
เล่าถึงความยากลำบากของการใช้ถนนเส้นนี้ แถมบอกด้วยว่า พังงาเป็นเมืองท่องเที่ยว และปล่อยให้ถนนเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ใช้ถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักก็ว่าได้แต่ทีนี้มันเป็นระยะเวลามานานหลายปีแล้วครับเพราะว่าชาวบ้านใช้ถนนได้แค่เลนเดียว ถ้าซ้ายใช้ไม่ได้ขวาใช้ได้ก็คือต้องหลบหลีกกันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งส่วนตัวก็คือเราจะต้องไปขายโรตีทีนี้ต้องกลับดึกบ้าง ทีนี้ขอฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบเพราะว่าบางที อุบัติเหตุมันเกิดบ่อยแล้วก็ มันไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องการสัญจรของชาวบ้านส่วนใหญ่อะ จะต้องเข้าออกกันทุกวันทำงานอยู่ข้างนอกเป็นหลักชาวบ้านในชุมชน
เออ
แบบแดงยอดเยี่ยมเลยไม่มีหลุมบ่อมีแต่ปลักน้ำ
เห็นสภาพแล้วก็น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งครับ